โตโน่หลังแจงยอด หกสิบ ล้าน เรียกได้ว่าการว่ายน้ำข้ามโขง One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ของพระเอกคนดังโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ ดารานักแสดงชื่อดัง ที่ทำภารกิจว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปกลับ รวมระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร เพื่อระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาว นักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินก็สามารถทำภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงในโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ได้สำเร็จ แม้จะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ทั้งเรื่องความอันตรายและความเชี่ยวกราดของกระแสน้ำโขงในฤดูกาลน้ำหลาก การต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลทั้งทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยและอื่นๆ รวมถึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการบริจาคไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้านการแพทย์ได้อย่างถาวร แต่โตโน่ก็ยังเดินหน้าสานต่อภารกิจจนลุล่วง ล่าสุด ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังทำภารกิจสำเร็จโตโน่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจว่า ถึงจะถูกยกให้เป็นวีรบุรุษแห่งแม่น้ำโขง แต่ตนไม่ใช่วีรบุรุษ พร้อมยกความดีให้กับทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันคือความศรัทธา การว่ายน้ำในครั้งนี้รู้สึกอบอุ่นมากเหมือนกับเรานำความรักจากฝั่งไทยไปฝั่งลาว และฝั่งลาวก็มอบความรักกลับมาให้ฝั่งไทย ทั้งนี้โตโน่ยังเผยถึงเรื่องการบริหารจัดการเงินบริจาคกว่า หกสิบ ล้านบาทโดยว่า เงินบริจาคทั้งหมดที่ได้มาจะไม่ได้มอบให้เป็นเงินให้กับโรงพยาบาลโดยตรง แต่จะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และมอบให้กับโรงพยาบาลต่อไป เพื่อที่จะไม่ได้ต้องมีข้อสงสัยภายหลังว่าเงินบริจาคเอาไปทำอะไร